สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ออมถ่ายตอนที่อยู่สกลนครนะคะ แล้วก็ ก่อนที่ออมจะกลับขอนแก่นค่ะ พี่ส้มก็ได้ทำสลัดโรลให้ออมนะคะ พี่ส้มค่ะ คือทำหลายอย่างมาก ถ้าใครอยู่สกลนครนะคะอำเภอเมืองสามารถสอบถามเพื่อนัดรับได้เลยนะคะ หรือใครอยู่ขอนแก่นฝากออมได้เลยนะ ถ้ากลับสกลนะคะ รอบหน้าออมจะหิ้วมาฝากค่ะทุกคน อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ไม่ได้อวยนะคะทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ ไม่เหมือนร้านไหนที่เคยกินมาเลย พี่ส้มนะคะทำสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ แล้วที่พี่ส้มทำให้ออมนะคะ รอบนี้คือ ปูอัดเต็มคำบวกไข่กุ้งเน้นๆค่ะทุกคน และที่ไม่พลาดก็คือข้าวโพดเต็มคำค่ะ จะเป็นยังไงอร่อยแค่ไหน ดูจากสีหน้าออมได้เลยค่ะ รับชมได้เลยค่ะ ไปกัน เจอกัน นี่อุ๊ยแป้งคือดีนะคะ นี่
อ๋อเป็นแป้งห่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ แป้งห่อ นี่เดี๋ยวออมจะมาชิม อุ๊ย ออมชอบข้าวโพด กินข้าวโพดอุ้ยมันใหญ่มากทุกคน กับราคา 40 บาท คุ้มมาก
จริงครับ
นี่ อ่ะ ตั้ง โอ้แป้งเหนียวหนึบเลย อันนี้คือทำใหม่สดๆเลยนะคะ วันต่อวันนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะค้างคืน ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ อ๋อเรามาชิมกันดีกว่านี่เรามาชิมกันดีกว่า
น่ากินมาก อืม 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 อืมอืม อืม อร่อย ไม่จกตาไม่อวยด้วย อร่อยจริง
อืม
เต็มคำจริงๆค่ะ อืม อืม
นี่เราจะมาลอง ปูอัด สามารถ ข้าวโพดก็สามารถกินกับซีฟู้ดได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวออมจะลองซีฟู้ดกับเจ้านี้ค่ะปูอัด น่าจะเข้ากัน แต่จริงๆเข้ากันได้ทุก น้ำจิ้มเลยนะคะ โอ้ มา ลองกันดีกว่าค่ะ เปิดน้ำจิ้มกันค่ะ ดูน้ำจิ้ม โอ้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวออมจะไปเรียนวิชากับพี่ส้มนะคะ แล้วก็จะเอาไปขายที่ขอนแก่นค่ะ ถ้าใครอยู่ขอนแก่นนะคะ เตรียมชิมฝีมือออมได้เลย ในอนาคตค่ะ โอ้ ดู ดูเครื่องแน่นมาก ร้านนี้ไม่งกนะคะ <laughs> ขายถูกด้วย
อืม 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 อืม
เต็มคำ
อืม พูดไม่ได้ อืม
อ๋อ ไข่กุ้ง แบบนี้เลย
งบปวด
ปูอัดด้วยปูอัดแบบรอบเลยนะคะ ไม่แตก ไม่มีแตกเลย ไม่มีแตกเลยนะคะ แบบ แป้งก็แบบคือแบบเต็มผักคือ แบบนี้เลย ไม่แตก เพราะว่าบางร้านอะไปกินแล้วแบบมันแตก มันไม่พอดีกันค่ะ แต่นี่แบบ ข้าวโพดเต็มคำคือเต็มคำจริงๆค่ะ แล้วก็
ใช้ปูอัดนะปูโตะ
ปูอัด
ต้องไปหาพี่ส้มปูใช้ปูอัดเป็นโตะ
เดี๋ยว ใช่เหมือนเห็นว่าเป็นเบนโตะยี่ห้อ ปูอัดก็ไม่ใช่ ถูกๆนะคะทุกคน ปูอัดก็คือแบบยี่ห้อแบบเกรดพรีเมียม เกรดแบบดีขึ้นห้างนะคะ อร่อยค่ะ 60 บาทคุ้มค่ะทุกคน แล้วก็ 40 บาทถ้าใครชอบข้าวโพดหรือว่าปูอัด หรือว่ารวมก็มีนะคะ ก็สามารถไปสั่งได้ค่ะ สกลนครอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ ห้ามพลาดเลย โอเคค่ะ ก็ยังไงคลิปนี้ อุ้ย ออมขอ ลาไปก่อนนะคะ กับ สลัดโล มีสลัดผัก แล้วก็มีขนมปังด้วยนะคะ ขนมปังโบราณถ้าใครชอบ จะทำเป็นแบบรอบๆไปนะคะ ต้องดูว่ารอบนี้ขายอะไร ก็ลองติดตามดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ขอตัวไปกินก่อน
ขอตัวไปกินก่อนค่ะ แล้วก็จะเดินทางตอนนี้เป็นวันศุกร์นะคะ จะเดินทาง ไปขอนแก่นค่ะ แล้วก็จะไปส่งไก่ เรามีภารกิจส่งไก่ที่กาฬสินธุ์ค่ะ ยังไงก็สามารถติดตามได้นะคะ ได้ค่ะ บ๊ายบาย